สวัสดีครับทุกท่านครับ เช้านี้ผมอยู่บ้านดินแดง ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงบรรยากาศนะครับของการหว่านแหลงปลานะครับ พี่น้องครับมื้อนี้อยู่บ้านดินแดงเด้อครับพี่น้องครับ บัตรแพ600 บาท บัตรฟัง 300 บาทครับพี่น้องครับนี่ครับแบบนี้นี่ อยู่ในฟังแบบนี้นี่300 บาทนะครับ ถ้าอยู่ในแพอยู่กลางๆแบบนั้นนี่600 บาทนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศตอนนี้ก็กำลัง ลงกันนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องเซียนแหเพิ่นก็กำลัง ทยอยลงนะครับ จับฉลากเรียบร้อยนะครับ บ้านดินแดงตำบลดินแดงอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็ เริ่มทยอยแพนี่เริ่มทยอยลง สู่หนองน้ำแล้วนะครับ พี่น้องครับหนองอยู่ข้างๆโรงเรียนเด้อครับพี่น้อง หนองนี่อยู่ข้างๆโรงเรียนบ้านดินแดงครับพี่น้องครับ นี่ครับ เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ วันนี้บัตรฟัง300ครับพี่น้องครับ บัตรแพ600 บาทครับพี่น้องครับ ปลาก็มีใหญ่แน่นอนนะครับเพิ่นว่ามื้อนี้นี่ครับบรรยากาศ สดๆจากบ้านดินแดงตำบลดินแดงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอาเริ่มทยอยออกจากฟังแล้วครับพี่น้องครับสิหมานหรือบ่หมานจังใดเดี๋ยวเฮามารอชม แล้วก็รอเชียร์นะครับ บรรยากาศของการหาปลาครับพี่น้องครับ